ทุกคนเรามีอะไรเนี่ย
เราจะมาทำ
นี่
Get ready with ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
อะไร Get Ready with me นะกับ yoole หรือว่า yoole สักอย่างเนี้ย ใช้ให้ผมผักบุ้งนุ่มสลวยสวยงาม แล้วมาดูกันมีคนถามมาเยอะนะทำไมผมผักบุ้งนุ่มสลวยตรงเดดีดุ้งดิ้งดิ้งดึงดังอ่ะอันนี้นะคะ เปิดตรงนี้ กดค้างไว้ เขาจะมีหน้าจอขึ้นกี่องศา ความร้อนก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนแรกเรากดใช่ไหมเราบวกลบตรงนี้นะร้อยหกสิบและอันนี้สามารถชาร์จแบตได้ ชาร์จแบตได้ในตัวนี้ทุกคนสะดวกมากปุ๊บเขามี Type C ให้ถึงร้อยหกสิบนี้ปุ๊บเราจะดูว่ามันตรงแป๊บหรือเปล่าเขาแถมอันนี้มาให้ด้วยนะนี่ ที่หนีบ
หนีบผม
เข้ากับสีนี้พาสเทลร้อยแล้วร้อยกว่าขึ้นร้อยแล้วทุกคน เขาไม่ทำให้ผมเสียนะร้อยสี่สิบแล้วผมชี้ฟูอยู่นะทุกคน
อ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดู
อ่าผมชี้ฟูเห็นไหมเดี๋ยวนามาครับบุ้ง
ไม่ร้อนเลยทุกคนไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนหวีปกติอะ
จริงๆเขาให้แบ่งนะแต่ไม่ขี้เกียจแบ่งได้ไหม
ได้
นี่โอ้ยเรียบเลยนะผักบุ้งตอนแรกกับมันชี้โดชี้เดใช่ไหมผมผักบุ้งหนาแล้วก็เส้นใหญ่
นะ ทุกคน
ผักบุ้ง
แค่นี้เองอะ
ร้อนไหมผักบุ้งรู้สึกร้อนไหม ขนาดโดนตัวนี้ก็ไม่ร้อนนะ
ไม่ รู้สึกแค่อุ่น
อุ่นแม่รู้สึกว่ามันปลอดภัยไงเนี้ยให้ดูโซนตรงนี้คือหวีแล้วนะจะเรียบเห็นไหมแล้วโซนตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้หวีมันจะฟูฟูแปลว่าฉันดูแลอย่างดีต้องให้รางวัลแม่ดีเด่นฉันนะ
เออฉันเป็นคนดูแลเอง ฉันเป็นคนดูแลเอง
โหเธอไม่ให้เครดิตฉันเลยเหรออ่าผักบุ้งสะบัดผมให้ดูเลยสิคะผมสลวยสวยงามนะคะทุกคนค่ะกี่คะแนนอันเนี้ย
อันนี้ให้สิบเต็มสิบไปเลย
อ่าชอบไหม
ชอบ
นี่ทุกคนค่ะเขามีอ่าไอออนประจุทำให้ผมเรียบเลย
กริบเลย
แล้วผมก็ยังคงรักษาน้ำหนักเหมือนเดิมปกติอ่ะผมมันจะชี้ฟูถ้าเราอย่างแม่เนี่ย เนี่ยถ้าสมมติว่าแม่ไม่ใช้อันนี้นะปกติแล้วก็คือมันจะชี้ฟู ไปบ๊ายบายค่ะ
รีบกิบบ๊ายบาย